ภูมิสหรัฐ
ไดมอนด์ มาริกา
ต้าห์อู๋ พิทยา
อีกทีพล
พอลชัชกร
เบอรี่กิรนา
หนูเล็กทิตินัน
และเจ้าคุณนะอาชนกชน
เก่งมากทุกคนจ๋าถอยหลังไปหน่อยเราจะถ่ายรูปกันก่อน
ถอยหลังมาหน่อยจ้าถอยหลังมาหน่อยจ้า
ถอยหลังก่อนนะแล้วก็ยืนชิดกันเข้าไปอีกค่ะ
ชิดกันตรงกลางชิดไปทางไดมอนด์ชิดทางไดมอนด์นะ
ชิดกันเข้าไปอีก เอ๊ ชิดกันเข้าไปอีก ต้าห์อู เออชิดจริง เออชิดจริงด้วย <laughs> ชิดเนี่ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
มีเรื่อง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  ทางบนเวทีมีเรื่องแล้ว
ไม่แล้วปกติเซตอื่นพอบอกให้ชิดกันเขาจะเขินๆกันหน่อย
เออ
เซตนี้ดูแย่งชิดอ่ะดูแบบอ้าวโอเคชิดได้อีกอย่างเงี้ย
ครับผม
ค่ะ <laughs> อ่ะไปถ่ายรูปก่อนค่ะ
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
อ่ะอีกนิดเดียวนั่งบนโต๊ะแล้วนะโอเค ดีนะเนาะ อย่างเงี้ยเห็นครบ
คือยังไงเราอยู่กันนานจนสายตายาวขึ้นอย่างเงี้ยเหรอหรือยังไง
น้องซี่โครงหักแล้วค่ะตากล้อง เออ เอาภาพเอาเอาอะไรนะภาพเคลื่อนไหววิดีโอ
อ่าวิดีโอวิดีโอภาพเคลื่อนไหววิดีโอ อ่า
โบกมือได้ค่ะวิดีโอวิดีโออ่า
อ่า บันทึกลงแผนภาพแผนภาพวิดิทัศน์
บันทึกภาพวิดีทัศน์หน่อยค่ะ
โอเค ยิ้มให้กล้องวิดิทัศน์หน่อยครับอ้าวประจำที่จ้า
เชิญจ้า
เชิญเลย
เข้าที่นั่งได้เลย
ผมคิดแล้วว่าคุณ
เออตรงนี้ดีอ่ะ
เฮ้ย คุณก็ เอาโบกมือทักทาย
โบกมือให้กล้องหน่อยค่ะ
เอากล้องมากล้องมา เฮ้ยปิดหน้านี่
เออ เออเออ ใจเหลวไปหมดแล้วเนาะตอนนี้อะไรอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ปิดด้วยอะไรที่มันน่าเซอร์ไพรส์
โอเค อาชูปฏิทินนะคะขึ้นมาหน่อย
อ่าน่าชูปฏิทินหน่อย
เราไม่ได้บอกด้วยแหละว่าให้ชูสูงขนาดไหน
ก็ก็ประมาณที่จะรู้ว่าใครเอามาเป็นคนมอบอะครับ ถือประมาณนั้นนะครับผม เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยจ้าเซตสุดท้ายจ้า ด้านหลังนะฮะเริ่มเข้ามาแล้วก็ขยับตามมาได้เลย
ค่ะไม่ต้องรีบมาก
สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องรีบมากไม่ต้องรีบมากนะคะ ตั้งแต่หมายเลขแปดร้อยสิบเจ็ดไปจนถึง หนึ่งพัน
ถูกต้อง
นะคะ
เชิญนะครับขอบคุณมากครับ เชิญท่านนะครับขอบคุณครับ
เชิญค่ะ
ต่อไป
ตรงนี้ได้เลยนะคะ
ใครดูแลคุณแม่ด้วยโอเค
เออ
ขอบคุณครับ
เชิญครับ เชิญค่ะ
ขอบคุณ
มองทางด้วยนะ Be careful นะ
เออ นี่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 ผมกำลังยืนอยู่กับนักแสดง
ทำไมคะ
นำนาฏราชปีล่าสุดนะแม่
เออ
นี่นี่ น่ารักไหมตัวจริงน่ารักไหม
พี่แฟรงค์ดูซิมีใครพูดสุขสันต์วันเกิดไหม
แอบจับผิดอยู่เหมือนกัน
มีใคร happy
Birthday
birthday เชิญค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่
พี่แฟรงค์พี่แฟรงค์มานี่เร็ว
เทพศิริระบิระบือ
อ่ะพี่แฟรงค์ยืนตรงนั้นโอเค
คุณเขาทำอะไรคุณให้ผมทำอะไรคุณให้ผมทำอะไร
ไม่รู้ไอ้น้องเขาถ่ายพอดี เออเออเป็นไงล่ะ เป็นการแจกปฏิทินที่สว่างมากเลยเนาะ
สว่างสดใส
จริง
แจกบนเวทีเนี่ยมันจะให้มืดทำไมล่ะ
นั่นน่ะสิ
มา ท้ายแถวอยู่ไหนท้ายแถวอยู่ไหนพี่ทีมงานยกมือให้ผมหน่อย
เชิญค่ะ ไม่ต้องวิ่งนะไม่ต้องวิ่งนะ เออ ดีจังเลยอ่ะบางคนเขาก็แบบมองด้วยสายตาเหมือนแบบอยากเก็บภาพความประทับใจอันนี้ไว้ได้มองใกล้ๆอ่ะ
ใช่ใช่
เออ เชิญเลยจ้า
อ๋อ เมื่อกี้เขาจะเอากูเจิ้งมาฝากเหรอ เมื่อกี้ก็จะเอากูเจิ้งมาฝากเหรอ ไม่ใช่ด้วยแหละ ใช่ใช่
อะไรนะ
เมื่อกี้เขาบอกว่าฝากความคิดถึงมาให้ออฟโรดด้วยครับ
อ๋อ
อ๋อ
น่ารักจังเลยอ่ะ เราต้าห์อู๋เก่งอะเราฟังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
ความคิด มันต้องเรียนไหมอย่างเงี้ย
เนาะ เนาะ
ใช่ใช่ ต้าอู่เขา ลงงิ้วอยู่แล้ว
เออ
เออ เออ
เก้าอี้ห่างไปป่ะสองคนเนี้ย เก้าอี้ห่างไปป่ะ
เก้าอี้เหรอเก้าอี้ห่างไว้เหรอ
เออ
อ๋อมัน
เออ มันเข่าชน
มันขาโต๊ะพอดีใช่ไหม
เออ
หักขาโต๊ะทิ้งไป
เออ
เออ
ทำอย่างนี้ได้ยังไงขาโต๊ะ
เออ
นี่ด้านบนมีคุณผู้ชมด้วย ทักทายได้นะคะ
ครับผม
ทุกชั้นปี
โอเค เอ่อ ใครจะมายืนชิดตรงระเบียงก็มั่นใจว่า
ระวังนะคะกระโปรง
มั่นใจครับว่ากระโปรงไม่สั้นเกินไปนะฮะ
ใช่ ตอนแรกอะก็ไม่มีใครมองหรอก
ครับ
พอพี่เตือนเท่านั้นแหละทุกคนเงยขึ้นเลย
หาไม่ใช่หากันใหญ่เลยหากันยิกเลย ไม่น่าทำเลย โอ้สวัสดีครับโอ
สวัสดีค้่ะ พี่แฟรงค์นะอุ้ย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 เลยนะ
เออสวย
เออสวยเนาะ
สวัสดีจ้า คนสวย
โอ้ยคนสวยเดินขึ้นเวทีมาอุ้ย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  อะไร
เสียการเสียการ
เสียอาการเลยพิธีกรคู่ พี่แฟรงค์เราโดนไล่อีกแล้วอะ
ไหน
ปกติเวลาถ่ายรูปมันจะโดนเรียกอันนี้โดนไล่
เออโดนไล่ไม่ไป
ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้น
ไม่ไป
ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้น
จะยืนอยู่อย่างนี้
ไปไปไป
เจ๊แล้วเจ๊ไม่ไปทางนู้นเลยไปทางนี้เลย
ไม่ ยืนตรงนี้
ไปทางนู้น
เอายังจะตามมาอีก
สวัสดีครับ จ้า
อุ้ยเก่งมีความสุขในวันปีใหม่เช่นกันนะคะ
มีความสุขในวันปีใหม่นะคะ
เขาอวยพรเป็นคนๆเลยนะ
เออ
เออ
คือไม่ได้อวยพรรวมอวยพรแยก
อ่ะเซตต่อไปมาเลยจ้า
ขึ้นมาจ้า
โอเค เชิญค่ะ เชิญจ้าเชิญเล
นี่
ย
เรียกคุณพี่ซะด้วย
คุณพี่ นี่แซวแม้กระทั่งทีมงานเลยเหรอ ไม่ให้พื้นที่เขาได้อยู่บ้างเลยเหรอ เขากั้นคนส่งให้นะนี่
โอเคโอเคโอเค
เอออ้าวเซตต่อไปจ้าเชิญจ้า
เชิญต่อไปเชิญจ้า นี่ความรู้สึกเป็นไงโดนกล้องพังถ่ายรู้สึกเป็นไง
เออเป็นไงเออเอาหัวโขกกล้องซะเลยเป็นไงล่ะ
สู้ไหมสู้กล้องด้วยสู้กล้องด้วยสู้กล้องด้วย
สู้ด้วยการเอาหัวโขกเออ
สู้ด้วย หัวโขก ยังดูเชิญจ้าเชิญจ้าเธอจะตกรถไฟแล้วจ้า เชิญครับ
เชิญจ้า
หลากหลายรูปแบบเนาะ
อะไรคือแป๊บหนึ่งอะเมื่อกี้ถ่ายแล้วแป๊บหนึ่งอะไร
เป็นความรักที่แปลกมาก
แต่ละคนจะมีความเสียอาการต่างกันไป
เออคนบรรดาคนเรารักกันเจอกันก็ต้องยิ้มเนาะอันนี้เจอกัน
เออ เออ ตื่นเต้นไง
เอออ๋อตื่นเต้นตื่นเต้น
เออ
อีกสองเหรอ อีกสองอีกสองเซตก็หมดแล้วเหรอ
เอาโอเคอีกสองเซตแล้วนะอีกสองเซตโอ้โหด้านหลังเดินสวนสนามกันใหญ่เลยเห็นไหม flow มาก flow มากเอามาเลยจ้าเซตนี้มาที่คนแรกได้เลยจ้า
จ้า แล้วข้างหลังมีชิคาโก้มาด้วยเหรอเฮ้ย
โอ้ Diamond Fan from Chicago ด้วย โอ้โห
เซตสุดท้ายเชิญจ้าเซตสุดท้าย
จ้า
มา ขอเสียงปรบมือกับเซตสุดท้ายหน่อยเร็ว
วิหน้าเหมือนกันเลยอ่ะเป็นแฝดเหรอ หน้าเหมือนกันเลยอ่ะ
สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคนสวัสดีปีใหม่ครับ
เออ เชิญค่ะ
เอาล่ะเอาล่ะ
เรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้
ปรบมือให้ตัวเองหน่อยจ้า เอาล่ะตอนนี้อยากให้อ่าขยับเข้าที่เซตตัวมาทางด้านซ้ายอ่ะพยายามเซตตัวเข้ามาเซตตัวเข้ามาโอเค
เต็มตัว ตอนนี้ทุกคนสามารถเข้ามาด้านในได้แล้วนะ
เอาใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ
ใช่ แต่ค่อยๆนะคะ
ค่อยๆนะเบาๆนะเราเคลื่อนไหวกันแบบ smooth smooth นะ
ใช่ใช่ใช่เพื่อมาเติมเต็มช่องว่าง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเริ่มมีนวัตกรรมใหม่แล้ว
อะไรจ๊ะ
ธรรมดาเดินตามแถบใช่ไหม
ใช่
อันนี้ใหม่อันสมัยแนวแนว
เป็นงานรอดเป็นงานรอด
แนวทำ
ดีดีที่ใช้ไปทางหัว
เออทำไม
ดีไม่ไงหลังอย่างนี้เออใช่
มีโบล็อกเหรอ แค่นี้ครับ
อ่ะแต่ว่าด้านนอกจ๋าตอนนี้เราสามารถเดินตามเข้ามาด้านในได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีโชว์พิเศษด้วย
เชิญครับ เรียนเชิญเลยเรียนเชิญเลยเรียนเชิญเลย
ใช่แล้ว
มา แป๊บเดียวเองนะเผื่อๆแป๊บเดียวเองนะเซตนี้หมดไปแล้ว
จริงเป็นไงบ้างคะวันนี้ได้มาแจกปฏิทินให้กับแฟนๆช่องวันสามสิบเอ็ดเอาฝั่งนี้
ก็ตื่นเต้นมากเลยครับผม ไม่เคยออกงานมาก่อนเลยครับนี่งานแรกเลยครับผม
อันนี้ครั้งแรกเลยเหรอ
ใช่
เออเป็นไงนี่ครั้งแรกเลยเห็นไหมได้ใกล้ชิดแบบใกล้ๆแบบนี้เลย
เออ เออผมอยู่กับนักแสดงนาฏราชนี่
นี่
ปรบมือหน่อย
วู้
เป็นไงนี่เป็นครั้งแรกเลยไหมที่มาแจกปฏิทินครับ
เป็นครั้งที่สองครับผม
มาครั้งนี้แตกต่างจากครั้งแรกยังไงครับ
ผมโตขึ้นครับอ๋อโอเคขอโทษก็เห็นน้องเขายังเด็กอยู่อ่ะมา
แซวเขายังเด็กอยู่อย่าไปแซวเขา
โอเค
ก็รู้สึกตื่นเต้นกว่าคราวที่แล้วมากๆเลยครับผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆครับ
ปีนี้คนมากันเยอะแล้วก็มารอกันนานเลยทีเดียวนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เอาล่ะตอนนี้ขอเสียงปรบมือกับนักแสดงจากเซตนี้ด้วย
ให้ไปพักผ่อนก่อนให้ไปพักผ่อนก่อนขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับทุกคนครับขอบคุณทุกคนคร
ขอบคุณนะคะขอบัคุณนะ
บ
โอ้วันนี้เรามากันแบบบอกแล้วยกตึกเลยจ้า
ใช่
เรามากันยกตึกเลยจริงๆ
เออบ๊ายบายจ้าอาบมือ เออ อ๋อทางนี้ก็มี
พี่แฟรงค์
อะไร
ฝั่งนี้เขามีไล่คีย์โน้ตด้วยนะ
ไล่ยังไงนะ